ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะสาธิต ขั้นตอนวิธีการการทำตาราง checklist ให้นักศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ สามารถที่จะค้นหาคะแนนตนเองนะฮะโดยอาศัยเลขทะเบียนนักศึกษาของเขานะครับนะโดยวันนี้นะฮะเป็นการใช้ผ่าน Google Data Studio นะครับ อันดับแรกก็คืออาจจะ Copy ข้อมูลก่อนนะครับ Copy ข้อมูล เดี๋ยวเราเตรียม Copy ข้อมูลนะครับ ไปไว้ใน Google Sheet นะของเรานะครับ เราก็เข้าไปที่ Account ที่เราใช้งาน แล้วก็เข้าไปที่ Drive แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการใช้ในการประกาศคะแนนนะครับ สมมตินี่คือตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็กดเมาส์ขวาสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ ก็เป็น Score นะหรือประกาศคะแนนนะครับ สมมติอันนี้ผมประกาศคะแนนเป็น score class check ก็คือเช็คการเข้าเรียนนะครับ แล้วก็วางคะแนนตรงเมื่อกี้ value นะครับ เราก็จะได้คะแนนออกมา หรือเราจะ Ctrl V เลยก็ได้นะครับ เพื่อว่าให้ได้สีเหมือนกันนะ ไม่มีผลนะฮะนะเมื่อในสีไม่มีผลเดี๋ยวเราจะสามารถใช้ student ไอ ดี นะฮะในการสืบค้นนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ format ของ Data Studio โดยเราไปพิมพ์ที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ถ้าเราสมัครสมาชิกของ Google แล้วนะก็เราก็สมัครที่ Google Data Studio google dot com Enter ไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก Account ให้ถูกต้องที่เราใช้ในการประกาศผลนะครับทำ Dashboard แบบประกาศผลคะแนนนะครับผมเริ่มจากตัวอย่างนะครับ ก็คือ add blank report นะแล้วก็เราก็ค้นหา Google Sheet นะครับ ล่าสุดนะฮะก็คือเราพิมพ์ว่า sheet เฉยๆก็ได้นะครับ ง่าย แล้วเราก็จะเห็นว่าจะมีชีตที่เราเตรียมไว้จาก Excel เนี่ยเรา Copy ลงมาเป็น Google Sheet แล้วชื่อ score นะฮะมันก็จะค้นเจอตัวนี้นะครับนะภายใต้ชีตหนึ่งตรงนี้นะครับ เราไม่ได้เปลี่ยน rename มันก็เลยเป็นชื่อนี้นะฮะสะดวกเลย เราก็กด add เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ แก้ปัญหาทีละจุดท่านจะได้เห็นภาพเนาะ add report เข้ามาปุ๊บนะครับ สมมติตัวนี้เราลบทิ้งได้เลยก็ได้ หรือจะใช้ของมันก็ได้นะครับ สมมติในที่นี้เราไม่มีเราลบทิ้งเนาะผมก็สามารถที่จะสั่ง add chart ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น table ปกติเนี่ยนะครับนะฮะเข้ามาเหมือนก็เหมือนเมื่อตะกี้นะครับ ผมก็ขยายให้เต็มสกอร์เนาะคราวนี้เราจะใส่อะไรบ้าง อันดับแรกก็คือตอนนี้มีชื่อแล้วนะครับ เราอยากจะใส่ชื่อกลุ่ม ไอ ดี ขาดเรียนนะครับ สี่ อัน แล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะครับที่ dimension ตอนนี้มี name แล้วนะครับ เราก็ add group นะครับ add student ไอ ดี แล้วก็ add dimension คำว่าขาดเรียนข้างล่างสุดอ่ะมันก็จะขึ้นมาเลยเนาะเราก็สามารถที่จะปรับไซส์ได้นะครับ ความใหญ่ของคอลัมน์นะฮะใหญ่เล็กเอาตามเหมาะสมนะครับ ให้ฟอนต์ตัวอักษรไม่หายเนาะนะครับแล้วก็ใช้ในการตรวจโดยเฉพาะบางคนชื่อยาวๆเนี่ยเราก็ต้องเว้นคอลัมน์ชื่อให้เยอะๆหน่อยนะครับ อันต่อมาก็คือเวลาแสดงผลเนี่ยเราคงไม่ให้เขาเห็นของเพื่อนเนาะนะครับ อันดับแรกเราก็ไม่อยากให้เขาเห็นของเพื่อนเราก็ปรับบรรทัดเนี่ยที่เขียนว่า row per page เนี่ยหนึ่งร้อยอันเนี่ยเราก็ปรับให้เหลือหนึ่งอันอ่าเขาก็จะเห็นของเขาคนเดียวเนาะแล้วเราก็ย่อขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ข้ามไปที่สไตล์เราเตรียมอันแรกให้เรียบร้อยก่อนนะฮะเทคนิคของผมนะฮะไอตัว show head คือตัวนี้นะฮะโชว์ซ่อน head นะฮะจะเอาไว้ไหมอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเก็บได้นะฮะแล้วก็ขนาดฟอนต์เนี่ยตัวเนี้ยนะครับใน table ตอนนี้มัน สิบสอง เราอาจจะเพิ่มเป็น ยี่สิบอ่าเพื่อให้ลูกค้าคือนักศึกษาเราเนี่ยเห็นภาพชื่อของเขากลุ่มของเขาและเลขทะเบียนชัดเจนนะครับนะส่วนไอตัว header คุณเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะจากนี้เป็น สิบหก ก็ได้นะฮะตอนนี้ฟอนต์ก็เปลี่ยนเอานะฮะคราวนี้ไอตัว row number เลขหนึ่งผมไม่เอาเนาะผมก็ติ๊กเลย row number ตรงนี้ออกเห็นไหมอืมเนี่ยเอาออกเลยนะครับ สบายละครบละ complete ชื่อเลขทะเบียนแล้วก็กรุ๊ปให้เรียบร้อยนะครับ ไปสลับตำแหน่งได้นะฮะใน Data เนี่ยถ้าคุณจะเอาเลขทะเบียนขึ้นก่อน คุณก็แค่เลื่อนขึ้น เลขทะเบียนก็จะสลับมาอยู่ข้างหน้า แล้วก็กรุ๊ปคุณขาดเรียนกี่ครั้งอ่าคราวนี้ตารางที่หนึ่งเสร็จเราก็เอามาวางก่อนเนาะเราอ่ายังขาดอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่ให้โชว์ตัวนี้ เพื่อไม่งั้นเนี่ยเขาจะดูหน้าหน้าสองหน้าสามดูเพื่อนได้ เราก็ต้องติ๊กไปที่สไตล์แล้วก็เอาไอ้ตัวตัวนี้ออก table footer เนี่ยเพื่อหมดสิทธิ์ในการดูของเพื่อนอ่าปิด job นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นของเขาคนเดียว จากนั้นเราก็ copy ตารางเนี่ยแล้วก็สร้างเป็นไฟล์อ่าสร้างเป็นตารางใหม่เห็นไหมมันก็จะลิงก์กับตารางเดิมอยู่นะครับ เราก็แค่ปิดว่าเราต้องการคอลัมน์อะไร อันนี้เราต้องการแค่เลขทะเบียนเพื่อเป็นการ confirm group ไม่ต้องใช้แล้วเพราะมันลิงก์กับข้างบนเนาะขาดเรียนไม่ต้องใช้แล้ว แต่ที่เราต้องใช้ก็คือแต่ละสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่ แปด นะครับ สัปดาห์ที่ แปด นะเราก็พิมพ์หาเลยครับ เช่น ศูนย์หนึ่ง นะพอมันมี W ขึ้นเราก็คลิก ผมทำแบบไวๆนะ add dimension ศูนย์สอง เห็นไหมครับ add dimension ศูนย์สาม add dimension ศูนย์สี่ นะครับ add dimension ศูนย์ห้า ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย Add dimension ศูนย์หก Add dimension ศูนย์เจ็ด เราพิมพ์หาง่ายๆนะไม่ต้องไปพิมพ์เต็มเสียเวลา ศูนย์แปด ยกเว้นมันมีชื่อซ้ำคุณก็เลือกให้ถูกนะครับคราวนี้ record ตัวนี้ต้องยาวหน่อยหนึ่งสมมติตารางมันมีสิบห้าคาบคุณก็ขยับเอา นะครับให้มันสั้นๆเดี๋ยวเราซ่อนได้ตอนนี้นะครับ เรามีเทคนิคการซ่อน การซ่อนลูกค้านะฮะ เพราะนั้นตอนนี้เราก็เตรียมให้มันเหมาะสมสวยงามนะครับมันอาจจะจัด format ยากกว่าตาราง Excel หน่อย แต่คุณก็ต้องอาศัยความ วิริยะพยายามหน่อยนะครับ ก็เลื่อนขยับ ขยับไปขยับไปนะฮะจนครบสมมติสิบห้าคาบส่วนใหญ่เราก็มีสิบสี่คาบสิบห้าคาบกันเนาะ อ่าแล้วเขาก็จะได้รู้ว่าเขาขาดเรียนไอตัวที่เขียนว่า null คือขาด นะฮะ จากนั้น อ่าเมื่อครบ นะฮะ complete แล้วเนี่ยเราก็เริ่มเอาตัวฟิลเตอร์มาในการกรอง นะฟิลเตอร์ในการกรองก็คือ add control แล้วก็เลือก input นะ คลิกเลยครับอ่าตัวนี้ก็ เราก็เปลี่ยนจาก name เนี่ยให้เป็น student ไอ ดี เห็นไหมครับตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ที่หนึ่ง สอง สามตรงนี้คลิกไปดินสอ และพิมพ์ว่า พิมพ์หรือใส่เลขทะเบียน ที่ต้องการค้นหาอืม enter ตรงนี้ก็ปรับสไตล์ นะปรับขนาดได้นะครับขนาดตอนนี้มันสิบสี่ point เห็นไหมคุณก็ปรับให้ใหญ่หน่อยก็แล้วกันยี่สิบสี่ นะได้ นะครับขยายขนาดได้นะฮะ ให้มันใหญ่ๆหน่อยลูกค้าเราบางทีลูกนักศึกษาก็มองไม่เห็นแล้วก็เปลี่ยนสีตรงนี้ให้มันเด่นๆนะครับสมมุตินะฮะอันนี้เอาแล้วแต่ชอบสีนะฮะ อ่า ครบนะครับคราวนี้เราลอง test กันดูนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องซ่อนชื่อก่อนถูกไหมไม่งั้นพอเราวิวส่งลูกค้าปุ๊บมันเห็นชื่อคนแรกเลย นะวิธีการหลอกก็คือเราคลิกมาที่ score แล้วก็ ไอตัวตารางเนาะแล้วก็ insert หนึ่งบรรทัด อ่าตรงเนี้ยเราอาจจะหลอกแล้วก็พิมพ์บอกว่า อ่า พิมพ์เลขทะเบียน ในกรอกบล็อกด้านบน เพื่อค้นหาอ่า เนี่ย เพื่อค้นหาอืม นะครับคราวนี้เราอยากจะให้มันกลับมาตรงนี้เรากลับมาที่ table ตรงนี้นะครับไอ้ตารางนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้เนาะ score report สมมตินะ พอเวลามันเอาไปขึ้นมันก็จะโชว์ชื่อวิชา เราก็ refresh ตรงนี้เลยนะครับเพื่อดึงข้อมูลมาเมื่อกี้อ่าเห็นไหมมันจะขึ้น null value ทั้งหมด เนี่ยพิมพ์เลขทะเบียนด้านบนเพื่อค้นหาอ่าจบเห็นไหม เรามาเช็คกันสมมติคนนี้ขาดสองคน ขาดสองครั้งขาดสามครั้งคนนี้ แล้วก็เวลาค้นนะครับ มันกดคำว่า view เนี่ย แล้วเวลาเราส่งลิงก์ตรงนี้ไปลูกค้าก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลย enter อ่า มันก็จะค้นว่าชื่ออะไรดาราสีสมมติเนี่ยขาดสามครั้งหนึ่งสองสามเห็นไหมแต่ปัญหาคือเลขทะเบียนเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นมันมีคำมากขึ้นมานะ มันไม่ใช่เลขทะเบียนแล้ว วิธีแก้ของเราก็คือสำหรับวิธีแก้ให้เป็นตัวอักษรก็คือไปที่ Data Source ก่อนนะครับ Resource Manage Add Data Source แล้วก็มาที่เมนู Edit ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับแก้ Student ไอ ดี ตรงเมื่อกี้เลขทะเบียนนักศึกษาเนี่ยให้เป็น text อ่าแค่นี้เองนะฮะพอเป็น text ปุ๊บคราวนี้มันจะไม่ขึ้นคำมาแล้ว แล้วก็กด done ได้เลย แล้วก็กด close อย่าลืม refresh อีกครั้งหนึ่งอ่าคราวนี้ลองค้นนะครับ view แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมครับ enter ตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ตรงเป๊ะนะครับ คราวนี้ที่เหลือก็คือตกแต่งให้สวยงามนะครับ ท่านก็ไปตกแต่งเอาดูวิธีเช่นตรง layout นะครับ ตรงกระดาษเนี่ยมันยาวไปใช่ไหมท่านก็ปรับสมมติผมปรับให้เหลือ ห้าร้อยก็ต้องเช็คด้วยว่ามันหดเยอะไปไหม หกร้อยนะฮะถ้า สามร้อย มันจะสั้นไปเนาะเช่นเราพิมพ์ว่า สามร้อยอ่าสามร้อย สั้นไปเนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องกะให้เหมาะสมแล้วกันนะครับอ่าห้าร้อยนะครับ เมื่อเหมาะสมแล้วคุณก็ใส่ความสวยงามเข้าไปเนาะความสวยงาม rectangular แต่งสงแต่งสีอะไรให้สวยงามเนาะใส่โลโก้นะครับของหน่วยงานในคอมพิวเตอร์ก็ได้หรืออัปโหลดจาก ยู อาร์ แอล ก็ได้ได้หมดนะครับสมมติโลโก้หน่วยงานวางไปนะครับ พอวางเสร็จปุ๊บเราก็มาวางแล้วก็ใส่ว่านี่เวลาใส่ตัวอักษรตรงนี้นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยบอกว่าตรวจสอบคะแนน สอบคะแนนวิชาจุดจุดจุดอืมนะผมก็ไฮไลท์มันแล้วก็เลือกขนาดไปนะครับ ใหญ่ๆหน่อยตรงนี้อ่าพิมพ์ตัวหนาหน่อยใช่ไหมครับ เลือกสีได้ของฟอนต์นะครับ ตรงนี้เลือกสีของฟอนต์ต้องดูว่าตรงนี้นะครับ เลือกสีของฟอนต์เนี่ยเป็นต้นจัดเรียงให้สวยงามแล้วกันนะครับอ่าแค่นี้เองนะครับ คราวนี้เวลาเราเอาไปแชร์ มาเดินจะเจอปัญหาอีกนะครับ get report link copy ปุ๊บ สมมุตินะ ลูกค้าเราไปเปิดด้วยมือถือ เจอ Safari เจออะไรปุ๊บ enter จากลิงก์ที่เราเห็นไหม ส่งไปให้มันก็เข้าไม่ได้ แก้ยังไง เราก็ต้องมาแก้ที่ปุ่มนี้ change แล้วก็ manage access นะครับ ตัวนี้เราจะเลือกคำสั่งบรรทัดที่ สาม anyone with link can view แล้วเราก็ copy ตัวลิงก์ตัวเดิมมาแหละ กด save นะครับ กด close มานะครับ คราวนี้สมมุติลิงก์อันเดิมอะเมื่อตะกี้เนาะ พอเรา enter ตอนนี้เข้าได้แล้วนะชื่อที่ตั้งไว้เห็นไหมโลโก้อะไรต่างๆ ใส่เลขทะเบียนป้อนค่าได้หมด โอเคนะครับ คราวนี้ชื่อมันยาวเราควรจะปรับให้สั้นเนาะ ผมแนะนำเราใช้ gg dot gg ได้เลยนะครับ แล้ววาง และคราวนี้เรากดปุ่ม customize เนี่ยสมมติเป็นชื่อวิชาของผมนะครับ หกสี่ อาร์ ที สองเจ็ดหนึ่ง check score ถ้าพิมพ์ใหญ่ต้องพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ เด็กต้องพิมพ์ใหญ่ด้วย สกอร์ครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็กด short U R L เพราะฉะนั้นเราก็ copy โค้ดเนี้ยให้เด็กได้เลย นักศึกษาก็เอาไปแปะใน Safari หรือในที่ไหนก็ได้ สมมติแปะตรงนี้ enter มันก็จะโหลดหน้าเว็บอันนี้ให้เรานะครับ เพื่อตรวจสอบคะแนนได้คราวนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ สมมุติผมตรวจสอบคะแนน ผมขาดไปหนึ่งครั้งเนาะสมมติผมชื่ออะไร ผมก็พิมพ์เข้าไป enter ขาดหนึ่งครั้งนะครับ ขาดครั้งที่สอง มีข้อโต้แย้งอะไรเราก็สามารถที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ทุกท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ หากมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรก็ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อได้ความรู้ใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ เพื่อใช้ประกอบในการไปสอนหรือไปทำโปรเจกต์ได้นะครับ